รค่ะ
โอเคครับ มาเดี๋ยวมาฝั่งนี้ฮะ
สักคนอีกสักคน
ได้ครับได้ครับ คุณ took zaa นะครับผม
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนมาเป็นครั้งแรกนะคะ พอดีเป็น อ่าอะไรนะ downline ของน้องบีดค่ะ ก็ขอบคุณน้องบีดนะคะที่แนะนำคือ took zaa เปิดใจใช้อ่า cleansing foaming นะคะ คือตังค์ไม่เยอะก็เลยซื้อแบบมันก็แพงมาปกติก็ใช้ใช้โฟมถูกๆเนาะ อันนี้ก็ใช้มาประมาณ สิบกว่าวันเอง มันรู้สึกถึงความแตกต่างอะคือยังไม่ได้ซื้ออย่างอื่นนะ เพราะว่าตังค์ไม่ค่อยเยอะไง แล้วมัน ใช้แต่โฟมอะแล้วทีนี้มันมันดีมากๆเลยอะดูหน้านุ่มเหมือนตูดเด็กอะ
นี่
มันแบบ
พี่เชื่อพี่เชื่อ took zaa ดูจากท่าทางแล้ว จริงจัง คนนี้เชื่อถือได้นะคะอ่ะต่อต่อ
แล้วก็แล้วก็แบบพอล้างนะคะคุณน้ำค่ะ ก็ล้างโชว์เขาจนเพื่อนที่ทำงานเขาแบบอุ้ยทำไมดูหน้าพี่ตุ๊กดีขึ้น
ใช่ไหม
เขาก็เลยซื้อ